สวัสดีท่านผู้ชมนะครับกับสตีฟคุงนะ วันนี้ก็กลับมากันต่อใน Let's Play Minecraft นั่นเองนะ อ่ะ อย่างที่เห็นนะ นี่คือ skin ใหม่ผมนะ ไปนั่งรีเมคมานะสามชั่วโมงนะ เปลี่ยน detail แค่นิดหน่อยเองนะ โอเคนะ ประมาณนี้แล้วกันนะ skin ผม นี่เปลี่ยนทรงผมนิดหน่อยสีผมนิดหน่อยนะ แล้วก็ใส่มาสก็คือหน้ากากนั่นเองนะ ไม่เอาหน้ายิ้มละ รู้สึกมันอินดี้เกินไปนะ <laughs> บางคนถึงกับขำ เออ ก็แปลกดีนะ ไปใส่ detail มานิดนึงนะ ทั้งแขนทั้งเอ่อหลายๆอย่างนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ไหวโอเค ตอนนี้ผมอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบจุดสอง นะ ซึ่งก็ stable มากๆนะ อ่ะ โอเค part นี้ก็ทำฟาร์ม นี่ดีกว่านะ เอ็น พี ซี แต่ประเด็นคือ หรือว่าเราปั๊มตรงนี้ดีวะ น่าคิด <laughs> โอเค เดี๋ยวเราย้ายไอ้ villager ออกมาก่อนแล้วกันนะ นี่ผมก็ไปลุยเหมือง Abandoned Mine มานะ <laughs> กว่าจะหาเจอแม่งหายากมาก <laughs> นั่งหาทั้งวันเลยทีเดียว อ่ะ มี อยู่ <coughs> ตรงนี้ตัวหนึ่ง เอ่อ ไปไงดี ไม่อยากทำลายทางหมู่บ้านเลยอะ ฮัลโหล อืม ขอให้ได้ ไว้ วางไม่ได้ <laughs> วางไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เอิ่ม เอาก็เอาอะ แค่นิดหน่อยเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ผมเอาอย่างนี้ดีกว่า <coughs> นะ จะทำแบบ simple แล้วกันนะ เอาแบบไม่ต้องหรูหราอะไรมากมายนะ ขึ้น ขึ้น ไม่ขึ้น มันต้องขึ้นแล้วจังหวะนี้ เราต้องไปดันมัน <laughs> จากด้านหลัง ขึ้นไป เออ นั่นแหละ ยังดีนะที่เวอร์ชันนี้เขาแก้บั๊กแล้วนะ ป่ะ ไปต่อ อืม มันต้องขึ้น อย่างนี้ก่อน อุ้ยอุ้ยรู้สึกกระตุกนิดหน่อย แหม วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ อ่า วันนี้วันปล่อย ยู เอช ซี พอดีอะ ยี่สิบเก้านะ อีก <laughs> ไม่กี่วันเงินเดือนผมก็จะออกแล้ว อีอี <laughs> โอ้ย ได้ได้ซื้อการ์ดจอใหม่สักทีนะ โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่อย่ากลับ ไม่ไม่ไม่ ต้องทำก่อนมืดนะเนี่ย โอเค ต่อทางไปอย่าง โอ้ย มันต้องสูงกว่านี้อีกว่ะ อืม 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 เรื่อยๆช่วงนี้ รู้สึกไม่ได้เล่น Hypixel เลยช่วงนี้นะ พีพงพีพีคงงดไปสักพักนะ เพราะว่าผมจะทำ mod นะ อย่างที่บอกส่งอาจารย์นะ เป็นโปรเจกต์จบนั่นเอง <coughs> ใช้ความคิดเยอะพอสมควรเลย เวลาจะทำแต่ละทีนะ เอ่อ คือเพราะว่าต้องมานั่งคิดโมเดลพวกมงม็อบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ลำบากกันเลยทีเดียวนะ เอ่อ ยืมไม้ตรงนี้ก่อนได้ไหมมันทำรีเวอร์ ยืมหน่อยแล้วกัน เอ๊ะ ขุดตรงนี้ดิ โอเค ชึบ ที่ขุดอันนี้ผมก็ <laughs> มีสองอันรวย มีเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะ ถือว่า คือสา- สามารถทำได้ง่ายๆอ่ะ เพียงแค่คุณนั่งปั๊ม แค่นั้นแหละ ไม่ต้องก็ใช้ก็ได้ <laughs> ผมก็ใช้ดีกว่า เอ่อ อืม โอเค จึ๊บจึ๊บ บาย นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าแม่งตกแน่นอนเลย ไม่ตายนะ โอเค <laughs> ว่าแล้ว อ่ะ มีอยู่ด้านล่าง โอ้โห จะมืดแล้วเว้ย กำกำ ผมว่ามันแหลกๆก็นั่นไงว่าแล้ว <laughs> Render distance ก็ว่าแปลกๆ อืม แมว <coughs> ว่าจะไป อ่ะ เดี๋ยวไปสำ เดี๋ยวหลังจากทำนี้เสร็จก็จะโยนอาหารให้ เอ็น พี ซี นะ แล้วก็จะไป Nether สักแป๊บหนึ่งไปเก็บหัวอีกหัวหนึ่งนะ พอดีไปปั๊มหลังไมค์ก็ได้ตั้งแปดหัวละ ณ เวลานี้ นะ ส่วนเรื่อง ดี เอ็น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ขอทำฟาร์มเหล็กทำไอ้อะไรพวกนี้ก่อน เออผมไปดูก่อนว่ากระจกเผาเสร็จยัง <coughs> เผาไปตั้งแต่เมื่อกี้ละ โอ้ย โอเค บ้านใหม่นี่น่าจะเห็นกันแล้วเนาะ <laughs> ไม่ใช่บ้านใหม่อ่ะ เขาเรียกว่าตกแต่งให้มันดูโอเคอ่ะ โอ้ย อืมฮึมฮึมฮึม ทำไมต้องกด <laughs> ดูอย่างนี้ด้วย มันชินไปแล้วอ่ะ เวลาเล่นพวก Hypixel บ่อยแล้วชอบดูคนด้านหลังด้วยอะไรเงี้ย บางทีโดนหลอยหลังบ่อยมากนะ เอ้ย เอ่อ ผมว่าทำแถวนี้ดีกว่า นะ อืม เฮ้ย โอเค เฮ้ย ไม่ได้ ซอมบี้บางทีมันชอบมายืนยืนขอบๆเงี้ย แล้วมันก็นั่นแหละ โดน <laughs> โดน วิลเลเจอร์ตาย จึ๊บ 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 โอเค <coughs> อีกนิดนึงดีกว่า ไปอะ แล้วก็ไอแพลตฟอร์มที่จะให้ เอ็น พี ซี คิดว่าตรงเนี้ยมันคือบ้านนะ ก็จะสูงขึ้นมาตรงนี้สักประมาณสิบกว่าบล็อกได้มั้งนะ เก้าบล็อกดีกว่า ผมไม่ค่อยชัวร์ในส่วนนี้ เอ่อ จะลากมันขึ้นเนี่ยยังไงดี อืม โอเค งั้นตัวนี้เอาไว้ด้านล่างแล้วกันนะ ส่วนอีก สองสามตัวนี้ก็ ผมว่าจำได้ว่ามีอยู่ในนี้อีก อันนี้ไง <laughs> ก็ว่าหายไปไหน จะให้มันออกมาไงดีวะ เอ่อ ลำบากอีกแล้วสิ อืม ไว้นี่ก่อน โอเค ไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไป ไม่ขึ้น ขึ้น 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 ไม่ขึ้นวะ โอเค แล้วก็ไอ้มัน อย่าเพิ่งนะตรงนี้ เดี๋ยว <laughs> ไปนี้ก่อน ไหนๆก็ไหนๆละ ผมเอาไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนี้ไว้ด้านบนเลยดีกว่า โอ้ย จึ๊บ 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 ไม่รู้ว่ามันสูงกี่บล็อกนะ ตรงนี้ โอเค ก็อันนี้หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดีกว่า อ่ะ ตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่ จะให้ เอ็น พี ซี มันอยู่นะ โอเค เอ่อ แล้วก็ผมว่าจะให้ เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้ บล็อกกันไว้ก่อน โอเค แล้วก็ตรงนี้จะทำเป็นประตูนะ โอเค ประมาณนี้นะได้ แวบแวบ ทำแบบเผาๆไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า ยังไม่จำเป็นต้องทำให้อะไรให้มันสวยงามหรอก ชึบชึบ โอเค เอ่อ เฮ้ย จะตก แล้วไปลาก เอ็น พี ซี ตัวนี้มานะ ขั้นเบสิกของการทำฟาร์ม เอ็น พี ซี แบบโคตรเผาประหยัดทรัพยากรด้วย เออ <laughs> ดีเว้ย โอเค ไปเรื่อยๆ ขออย่างเดียวอย่าให้มันตก ไม่ <laughs> อยากให้มันตกมาก โอเค เฮ้ย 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 ผมว่าแม่งไหลกลับแน่นอนเลย <laughs> ไปดักมันไงดีวะ นี่ทัน โอเค ไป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  เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆ เอ้า มันจะ <laughs> นี่แหละคือความน่ารำคาญของ เอ็น พี ซี นะ ไปไป เออ เออ เฮ้ย <laughs> ค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงนะ จึ๊บ ไปไป เข้าไป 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 อีกนิด อีกนิด นิดเดียว เฮ้ย อื้อหือ อย่า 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 ไม่เอา ไม่เอา อย่า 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 เฮ้ย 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 อย่านะ ไม่เอานะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว ผมจำได้ว่าม็อบมันกลัว เฮ้ย อย่า อย่า ไม่เอา ไป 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 โอ้โห อะไรของมันเนี่ย <laughs> ผมต้องทำทางกันละ วิ วิ ชิบหาย อย่าเลย อย่าเดิน ไม่เอา เออ โอ้ย มันจะน่ารำคาญตรงเนี้ยที่ม็อบมันสามารถควบคุมไอ้อันนี้ได้ โอ้ย จะบ้าตาย เอาล่ะ เดี๋ยว ต้องลากมันตรงนี้ก่อน ไปไป ไปเร็วๆ วันนี้มีเวลาจำกัดในการถ่ายคลิป เดี๋ยว เฮ้ย ตีแม่ง <laughs> หัวร้อน อืม อืม ดีเว้ย โอเค ผมต้องเปลี่ยนแผน มาใช้นี่แทน แล้วก็ไม่มี cobblestone <laughs> ไอ้พวกรวย รวย pickaxe โอเค อืม เปลี่ยนแผนใหม่อะ อ่ะ ไป ไม่ <laughs> มันไม่ไปเว้ย What the fuck โอ๊ย โอ้ย กูรำคาญมาก โอเค ผมไป นั่น เอาที่สบายใจ <laughs> อะไรของมันวะ โอ้ย โอเค เอ่อ กันไว้ อืม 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 ไปเดินไป อีกนิดเดียว <laughs> ขอให้มันง่ายๆนะวันนี้กูมีเวลาจำกัดในการถ่ายคลิปนะ เอ้ย ไป เข้าไป ไป เออ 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 <laughs> นั่นแหละ โอ้ย จะบ้าตาย โอเค ปักไฟไปด้วยนะ กันพวกม็อบ ทั้งหลาย โอเค อีกอย่าง ก็คือต้องลาก เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งมาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ โอเค ตรงนี้ผมต้องทำทางลง อืม โอเค เดี๋ยว ทำประตูแป๊บ หกอันนะประตู ม้า <laughs> เออ พูดถึงม้าผมไปลากจากฝั่งนู้นมาที่ผมไปเจอ ครั้งก่อน ไปลากมาหมดเลย <laughs> อะ รู้สึกเห่อ เห่อม้ามาก อืม เอา ประตู <laughs> มีแต่ iron door เว้ย โอเค ไม่เป็นไร ค้าใหม่ก็ได้ ประตูไม้โง่ๆนี่แหละ อืม สาม อีกนิดนึง โอเค แผนต่อไปก็ <coughs> ถ้าไออันนี้เสร็จแล้วก็ เอ เอฟ เค อย่างเดียวนะ เดี๋ยวมันรอดูผลใน part หน้าเอาแล้วกันนะ โอเค พูดถึง ยู เอส ซี นะ ก็ อย่าลืมเชียร์ทีมสีชมพูด้วยนะ <laughs> โปรโมท โปรโมทนิดนึง นะ ลงวันนี้ด้วยนะ วันนี้ผมถ่ายวัน วันพุธนะ ก็ คือไอตารางลงคลิปของอันนี้อ่ะ มันไปทับกับ ยู เอส ซี ด้วยนะ Let's Play ผมนะ ก็เลย คิดว่าก็อาจจะ เปลี่ยนเวลา เปลี่ยนตารางเวลาใหม่แล้วกันนะ จนกว่า ยู เอส ซี จะหมดนะ อือฮึ เพราะว่ามันยาวไปถึงวันของเดือนหน้ากรกฎานะ ผมไม่บอกแล้วกันว่ามีกี่ part นะ เอ้ย อันนี้ต้องขยับมานิดนึงดิ โอเค ชึบ ตึบตึบตึบ ตึบตึบตึบ เรียบร้อย ปักทอดด้วย โอเค เรียบร้อย ที่เหลือ เอ็น พี ซี อืม ไอตรงนี้ ตกไปนิดเดียวไม่เป็นไรมั้ง มัน regen ได้เนี่ย ถ้าเราไป trade มัน เออ ช่างมัน อ่า นี่ก็บั๊กอีกอันหนึ่ง ซึ่งผมชอบมากนะ โอเค เอ้ย ไม่เอาดิ <laughs> มันต้องไปอีกนิดนึง ผมว่าต่อบล็อกเข้าไปอยู่ข้างในเลยดีกว่านะ อืม โอเค ชุบชุบ เดี๋ยวลงไปเก็บรถไฟด้านล่างด้วย เอ้ย รางรถไฟด้านล่าง จนเหล็กอยู่ช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวมาต่อแพลตฟอร์มรับอะไรแถวๆนี้แล้วกัน ว้าว อืม ติด จึ๊บจึ๊บ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยนะ เดี๋ยวก็ลาก <coughs> โอ้ย เสียง เออ บางคนเขาแนะนำให้ผมมากินน้ำมะนาวนะ น้ำมะนาวแบบคั้นสดอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็น่าสนดีนะ เดี๋ยวว่างๆจะไปซื้อแถวตลาดแล้วกันนะ โอเค มันแก้ไม่หายไม่รู้ทำไมนะ ไอ้สลงสเลดที่อยู่ในคอผมเนี่ย รู้สึก <laughs> แย่มากนะ เวลาจะถ่ายคลิปแต่ละทีต้องมีเสียง อื้อหือ อื้อหือ อย่างเงี้ย มัน คือเกรงว่าคนดูจะรำคาญด้วยไง ประเด็นนะ ผมเอา เอ็น พี ซี ตัวนี้ดีกว่า โอเค ดีละ อยู่ตรงนี้ก็ดีละ แมป <laughs> รู้สึกติดอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ย อะไรของมึงเนี่ย เอิ่ม ทำบล็อกนี้ให้เป็นดินก่อน โอเค ชึบ เดี๋ยวทางมาทำใหม่ก็ได้นะ ไม่ได้อะไรเว้ย โอ้ย ผมว่าเมาส์สกอร์ผมเริ่มไม่ดีละ เดี๋ยวว่างๆค่อยนั่งซ่อม ไม่ใช่นั่งซ่อมดิ เปลี่ยน อาจจะซื้อเมาส์ใหม่อะ แต่ก็ไม่อยากอันนี้แหละว่ารู้สึก ผมรู้สึกติดเมาส์นี้มากนะ มันตั้งแต่ซื้อมานี่กูเก่ง พี พี ขึ้นเยอะเลย <laughs> เกี่ยวไหมวะ ไม่น่าเกี่ยว อืม ได้ยินเสียงรถไฟ เฮ้ย ออกมาดิ ออกไป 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 วิ โทษ โทษ <laughs> จะทุบประตู เออ ออกไป ไป เออ นั่นแหละ ไป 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 อีกนิดนึง อย่า อย่า อย่าดัน อย่า <laughs> ว่าละ เฮ้ย โอเค ผมว่าต้องใช้อันนี้ละ เนี่ย ปัญหา เอ็น พี ซี นะ ม็อบแม่งบังคับรถ <laughs> เห็นไหม มันเดินผ่านไปแบบโคตรชิล What the fuck เฮ้ย อืม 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 แม่งเจ๋งมาก โคตร <laughs> โคตรเจ๋งเลย เออ เยี่ยมไปเลย ไป มืดแล้วเนี่ย ซอมบี้อะ ซอมบี้อะ เข้าใจไหม ซอมบี้อะ ขึ้นไป อืม โอเค ผมว่าไปนอนก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะ เพราะว่าแถวนี้ซอมบี้มันก็มาเรื่อยๆ นั่นแหละ โดยเฉพาะ baby ซอมบี้นะ แม่งมา <laughs> โคตรบ่อยนะ นอน เอ้า <laughs> ทำไม อ๋อ โอเค มันไม่ใช่บั๊กนะ รู้ละ โอเค ไปต่อ เร็วๆ อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> นะ ทั้งวันมีเวลาถ่ายคลิป มีอันนี้เนี่ย ต้องไปนั่งทำมอสอีก โอ้โห ให้ตายสิ ทั้งวันทั้งคืนนะ ลงไปอีกนิดเดียว เออ นั่นแหละ โอเค <laughs> ตีเดีย เออ เออ โอ้ย เดี๋ยวบ้าตาย ชิบหายแล้วติด ต้องอ้อมด้วยนะ ไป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  อีกนิดเดียว <laughs> ตัวนี้ตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ คือเดี๋ยวจะปั๊มไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ เอ็น พี ซี Mending นะ จะได้ไม่ต้องไปไหนไกล โอเค เรียบร้อย อีกตัวเดียว อ่ะ <coughs> ตัวนี้ต้อง อุ้ย ต้องย้ายเข้านิดหน่อย โอเค คิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะได้นะ เอ่อ ไปขโมยริเวอร์แบบ เฮ้ย ไม่ดีกว่าครับ ใหม่เลยเรื่อง อืม เอา pickaxe ไปสองอันนะดีแล้วนะ <laughs> เผื่อฉุกเฉินอะไรอย่างงี้ แบบเราต้องการถ่านเวลาเราไปถ้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเรามีแต่ silk touch นะ กันไม่กลับ ไป อีกนิดเดียว ไปไป เออ นั่นแหละ มันติดว่ะ ไว้ เออ ดันไป โอ้ย โอเค เรียบร้อย เสร็จที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยขยายตรงนี้เอาแล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกมันแคบๆนะ อืม เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันวิ่งหนี เฮ้ย จึ๊บจึ๊บ รถไฟ โอเค เรียบร้อย ที่เหลือ เดี๋ยวไปเอาอาหาร เฮ้ย ขวางเว้ย ไปเอาอาหารนะ ให้มาโยนให้ เอ็น พี ซี พวกนี้นะ โอเค เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราก็ขอเก็บอันนี้สักครู่หนึ่งนะ โอเคมา สิ่งที่ต้องใช้นะ ก็อย่างพวกอาหารอย่างเงี้ย อ่ะ เอาไว้ใช้สำหรับในการเรียกว่าปั๊ม villager นะ สัก หก เจ็ด แปด stack เลยแล้วกันนะ รวย <laughs> เก็บมาจนแบบ โอ้โห เต็มบ้านนะ โอเค เดี๋ยวผมไปขยายแพลตฟอร์มไอ้ ไม่ใช่แพลตฟอร์ม เขาเรียกว่า ไอ้ตรงที่ปั๊มอ่ะ อ่ะ ให้มันกว้างๆนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับมา เอ เอฟ เค ต่อละ ช่วงนี้ผมก็หยุด เอ เอฟ เค นะ ไอ้ฟาร์มปลา เพราะว่าผมได้ของเทพมาเรียบร้อยแล้วนะ ฟาร์มนี้ก็จะไร้ประโยชน์นะ <laughs> แบบ อื้อหือ เสียใจมาก แบบอุตส่าห์ใช้มันมานานนะ โอเค ผมว่าต้องขยาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ เอาประมาณแถวๆนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าคือมันมาเยอะแน่นอนอะ ไอ้ เอ็น พี ซี พวกเนี้ยนะ อืม ย้ายนิดหน่อยนะ <coughs> โอเค เรียบร้อยนะ ที่เหลือเราก็โยนเจ้านี่ไปนะ อาหาร หนึ่ง สอง สาม สี่ แห่รวย หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมว่ามัน work นะ คิดว่านะ โอเค มา เราจะมาดูผลกันดีกว่านะ ว่ามันจะได้ไหม ทำ <laughs> ไมมันยืนเงียบอย่างนี้วะ นะ มันต้องรอไปสักพักหนึ่งนะ ก็ใช่ว่ามันจะแบบโยนปุ๊บแล้วได้ปั๊บเลยอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ โอเค ที่เหลือก็ เอ เอฟ เค นะ แล้วก็ดูอะไรแถวๆนี้เป็นนิดนึงแล้วกันว่ามันจะทำอะไรหรือเปล่านะ เพราะว่าในตรงนี้เนี่ย มันก็อาจจะช่วยแบบให้คิดว่าไอ้ตรงแถวเนี้ยมันเป็นบ้านนะฮะ หรือไม่ผมก็ต้องเอาประตูแถวนี้ออก เออ ไปเอาออกดีกว่า หรือไม่ก็ทำบ้านให้มันนิดนึงแล้วกัน ว่าเอาออกอะดีละ <laughs> บางทีมันเช็คประตูได้ไงไอ้พวกนี้นะ แหม เอาออกดีสุด แปะ เรียบร้อย แล้วก็ผมคิดว่านะ ทำบ้านให้มันดีกว่านะ บางทีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้ นั่นแหละฮะ อืม หรือไม่ก็นอนดีกว่า อ่า นั่นไง นั่นไง เฮ้ย เฮ้ย คือปกติมันไม่ นั่นไง เรียบร้อยนะ ปกติมันไม่เดินช้าอย่างนี้หรอกนะ โอเค แสดงว่าแพลตฟอร์มแค่นี้ผม ผมว่าไม่ต้องสร้างแล้ว <laughs> ผมว่าจะสร้างอยู่เมื่อกี้ อุตส่าห์ไปเอาของมา แงะ อะไรวะ โอเค สรุปมันเดินไปหากันเองนะ จบตามนั้น ที่เหลือเราก็ เอ เอฟ เค อย่างเดียวนะ อือฮึ ตามนั้นแหละ รอดูไป แหม นะ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับ Let's Play Minecraft นะมาต่อกัน อี พี หน้าแล้วกันนะ เรา เดี๋ยวเราก็จะมาดูผลกันนะว่าจะได้ เอ็น พี ซี กี่ตัวนะ เดี๋ยวก็ อ่ะ ติดตามเฟซผมด้วยก็ได้นะ อยู่ทาง เอ่อ ลิงก์ด้านล่างนะ มันจะเป็นลิงก์ย่อนะ อือฮึ โอเคนะ ผมก็จะไปโพสต์อะไรไร้สาระใน เฟซส่วนตัวผมนั่นแหละนะ โอเค ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตามชมนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม